พระธาตุแก่นนคร จัดสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี และมหามังคลานุสรณ์ 200 ปีเมืองขอนแก่น องค์พระมหาธาตุมีสีทอง รูปทรงเป็นชาวอีสานตากแห คือมีฐานสี่เหลี่ยมขนาด 50 คูณ 50 เมตร ความสูงของพระธาตุ 80 เมตร ตัวเรือนยอดเป็นทรงดอกบัวตูม ชั้นล่างขององค์พระมหาธาตุเป็นโถงใหญ่ ประดิษฐานพระประธาน และบุษบกพระบรมสารีริกธาตุ ฝาผนังทั้งสี่ด้าน เป็นภาพประวัติเมืองขอนแก่น
คู่กันบึงแก่นนครน้ำตอนฟ้าปั้นทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้าง
บริเวณชั้น 5 ขององค์พระธาตุ เป็นหอพิพิธภัณฑ์ แสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่พระครูปลัดบุษบา สุมโน อดีตเจ้าอาวาส รูปที่ 6
ชาวบ้านเพาะปลูก
ชั้นที่ 9 เป็นหอพระพุทธ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 18
โอ้ยโอละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ
นุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจีลาบต้มส้มตำ
มีเสียวฮักห่วงใย มีหวานใจเคียงคู่อยู่นำ
ขอนแก่นแก่นกว่าคอนนครแก่นสารทิวทัศน์งามติดราโบราณชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำ